ก็รุ่นต่อไปน่าจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป้าหมายตอนนี้ผมต้องการหาผู้นำเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมาฟังประวัติคร่าวๆนะครับ ที่ว่าผมทำเพจทำกลุ่มเนี่ยที่ว่าฝึกให้เพื่อนหลายๆคนนะครับก็เพื่อนใน Facebook เนี่ยครับก็นี่ก็คือเราเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ก่อนครับ ท่านี้ก็คือมีท่าว่า toes to bar นะครับ ก็คือผมจะเอาก็คือปัญหาของสมาชิกในกลุ่มปิดนะครับ ทุกคนนะครับที่อยากรู้เอ๊ะทำไมท่านั้นไม่ปลดล็อกท่านี้ไม่ปลดล็อกมีปัญหาอะไรทำไมกินเรื่องกินการกินกินสารอาหารก็คือถึงไม่ถึงไม่ครบอะไรยังไงแบบนี้ต่อวันนะครับ คนที่ว่าส่งคลิปวิดีโอนะ ก็คลิปฝึกและอาหารผมจะ มาเคลียร์เป็นคำตอบให้ครับเป็นคลิปแล้วคุณจะได้ get ครับ ถ้าผมไปพิมพ์ตามข้อความนะครับใต้คอมเมนต์อ่ะพิมพ์เป็นหน้ากระดาษ2หน้ากระดาษ3หน้ากระดาษ คุณก็ไม่ get เท่ากับการก็คือทำคลิปแบบนี้ครับให้ความรู้คุณนะครับก็คือท่านี้ก็คือผมบอกแอดมินหญิงนะครับว่า คือตอนนี้แอดมินหญิงก็คือมีพื้นฐาน L-sit นะครับ knee raise แทงเข่า leg raise ขาตรงแล้วครับ แล้วก็ท่านี้เป้าหมายก็คือ ผมเห็นแล้วก็คือแอดมินเขายังไม่ยกสะโพกขึ้นให้สุดนะครับ ยกให้หงายท้องครับไม่ต้องคิดมาก ยกสะโพกไปเลยแล้วแอ่นหลังไปให้มันหงายท้องให้ขามันถึงบาร์แค่นั้นจบท่านี้เทคนิคมันมีแค่นี้เอง ส่วนก็คือขายังตรงไม่ได้ก็หลายคนก็คือขายังไม่แข็งแรงพอครับเขาต้องใช้เวลาครับทุกอย่างครับผมวันแรกผมก็ทำไม่ได้ตรงแบบนี้ครับ ก็เรามาก็คือระบบการฝึกเราจะพักประมาณ1นาทีใส่พัก1นาทีใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเวลามันหมดนะครับ คลิปนี้มันอยู่เวลาประมาณ4นาที14วินาทีนะครับก็ รีบเคลียร์ให้จบก่อนครับ ก็ทำไมรุ่นต่อไปถึงจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นก็คือจริงๆผมเพิ่งมาฝึกจริงจังก็รุ่นแล้วนะรุ่นที่ผ่านมาก็คือรุ่นแรกจริงๆนะครับ ส่วนรุ่น1รุ่น2เนี่ยผมเอาไว้แบบ ก็คือ train เพื่อนสนุกสนุกใน Facebook อะที่เห็นอะเป็นรูปธรรมอะหลายๆคนนะครับ ก็ปลดล็อกท่า compound exercise ก็เป็น10กว่าคนนะ รวม2รุ่นนะบอกเลย น่าจะเป็น10คนนะครับพอมารุ่น3ก็รุ่นที่แล้วนะครับ ที่เรา train จะเป็นรุ่นที่3มารุ่นที่แล้วคือรุ่นที่ผมทำกลุ่มปิดนะครับ ส่วนก็รุ่นที่4ก็คือรุ่นณปัจจุบันนะครับ ส่วนรุ่นที่5น่าจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมกำลังสร้างผู้นำนะครับ ก็จริงๆผมเริ่มตั้งแต่2ปีที่แล้วนะครับ เริ่มจาก train เพื่อนๆ ก็คือใน Facebook นะครับ เริ่ม train สนุกสนุกให้ train ไป train มาก็ประกาศ train อยู่เรื่อยแหละ จนว่าก็คือบางคนเข้ามาก็มาสัมผัสก็เขาก็ไม่ไหวอะไรเขาก็ไปก็เรื่องของเขาคนที่ฝึกต่อก็ฝึกกันก็ว่ากันไปครับ ก็เลย train มาได้ปีหนึ่ง2ปีนะครับ รู้สึกว่า แล้วก็คือ train มาถึง2ปีแล้วก็รุ่นที่3ที่ผ่านมาผมว่า คือถ้าแบบผม train คนเดียวคือผม train ไม่ทันนะครับ ผม train ไม่ทันแน่นอน เพราะว่าคือมันไม่ทันอะคนเป็นร้อยกว่าคนวะเนี่ย ก็คือผมตอบคำถามก็เลยโง่ก็เลยตัดสินใจนะครับ สร้างผู้นำแบบจริงจังก็เริ่มจากก็คือ ก็คือรุ่นที่ผ่านมาก็เลยสร้างแอดมินหญิงแอดมินชายก็ train ให้หลายๆคนอ่ะก็คือบางคนเขาก็ คือ train ให้เขาไม่เอาหรือว่าอะไรก็ผมก็ไปบังคับเขาไม่ได้ครับแต่ทีนี้ก็คือเป้าหมายผมนะครับต่อไปผมจะสร้างแต่ผู้นำอย่างเดียวครับเพื่อให้ผู้นำมาช่วยตอบคำถามในกลุ่มปิดถ้านั้นคือเราไม่ทันนะครับสมาชิกสมมติว่าสมาชิกแบบ เป็นพันคนแบบเนี้ยโอ้โหคนส่งคลิปมันจะมีประมาณ 10% นะครับผมบอกเลยสมาชิก 200-300 คนนะครับคนส่งคลิปก็ประมาณสัก10คนแบบเนี้ยอย่างน้อยมันก็ช่วยตอบคำถามกันครับก็เห็นไหมครับผมผ่านการคัดกรองคนยังไงคุณเห็นไหมครับเริ่มจาก ก็คือผมทำคุณเห็นไหมครับผมก็คือทำเพจผมมีเพจนะครับ เพื่อเอา present เปลี่ยนความคิดคนนะครับแล้วก็เราก็มีกลุ่มเป็นกลุ่มสาธารณะครับกลุ่มสาธารณะตอนนี้ก็มีประมาณเกือบ 4,000 คนแล้วครับแล้วก็เราก็ทำกลุ่มปิดนะครับมันจะมีความคล้องจองมันจะมีเหตุผลยังไงก็ เราเริ่มจากก็คือ เราจะแชร์นะครับแชร์โพสต์ในเพจหรือว่า ในก็คือ ในเฟซเราของแอดมินกับผมครับแชร์เข้าไปแล้วก็มาเปลี่ยนความคิดคนเมื่อมีคนเริ่มสนใจนะครับเริ่มสนใจเราก็ใครจะเข้ากลุ่มปิดมั่งเราก็ผ่านการคัดกรองครับก็คือเข้ากลุ่มปิดอีกทีคัดกรอง พออยู่ในกลุ่มปิดอีกทีนึงครับเราก็ต้องหาคนที่เอาจริงนะครับหาคนที่เป็นเพชรเม็ดงามนะครับ ซึ่งเราก็ต้องค้นหาคนคนนั้นนะครับคนที่มันมีความกล้าคนที่มันอยากได้จริงๆอ่ะซึ่งคนที่มันอยากได้จริงๆยังไงอ่ะเขาก็ต้องส่งนะครับคลิปวิดีโอส่งอาหารเพราะเขาอยากได้จริงเขาอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ถูกหรือผิดนะครับคือเขาอาจจะเป็นเหมือนกับใครหลายๆคนที่มองครับมองแต่โพสต์นะครับ แต่เขาก็ไม่เคลียร์นะครับเขามองแค่โพสต์เอ๊ะเขาก็อาจจะคิดว่าเขาฝึกเองได้นะครับเขาก็คือเขามั่นใจในอาหารเขามั่นใจในท่าฝึกนะครับแต่ก็คือเพื่อย้ำความมั่นใจของคุณนะครับก็คือส่งคลิปวิดีโอครับยังไงมันก็ชัวร์กว่านะครับส่งอาหารยังไงมันก็ชัวร์กว่าอยู่แล้วเพราะว่าก็คือผมวิเคราะห์ให้ว่ามันผ่านไม่ผ่านมันผิดพลาดอะไรนะครับยังไงก็คือคนที่อยากได้จริงๆยังไงเขาก็ส่งผมบอกเลยแล้วเราก็หาเพชรเม็ดงามนะครับเมื่อเขาส่งคลิปแล้วก็เราก็บอกเลยว่าคนไหนนะครับถ้าอยากจะ train ส่วนตัวนะ ก็คือเดี๋ยวผมก็คือสามารถเอาคลิปวิดีโอไป ก็คือไปประโยชน์ให้สังคมได้แล้วก็คนคนนั้นนะครับคือจะได้อะไรกลับไปเยอะนะครับผมจะสร้างตัวตนนะครับจะดันให้เขาครับผมก็คือมีคนติดตามมีคนรู้จักนะครับก็ตอนนี้เขาอ้วนอยู่แล้วนะครับเป็นผลดีมากๆครับเพราะว่าคนที่มาติดตามในเพจผมอ่ะเขาจะเห็นว่าคุณอ้วนจริงๆนะครับผมอาจจะวันไหนผมอาจจะแชร์ครับ แชร์ก็คือคลิปออกกำลังกายที่เพจไอ้เฟซบุ๊กคุณอะลงมาในกลุ่มนะครับ แล้วก็มาลงมาในเพจนะครับเพจผมแล้วก็ผมโพสต์คลิปคุณอะก็คือให้คุณก็คือแชร์ก็คือคลิปวิดีโอในโพสต์ผมไปหน้า Facebook ตัวเองไปในกลุ่มอะไรก็ว่ากันไปครับทีนี้เริ่มคุณจะเริ่มสร้างตัวตนนะครับคนเขาก็จะเห็นพัฒนาการเฮ้ยตั้งแต่ผอมนะครับเริ่มตั้งแต่อ้วนนะครับไขมันเยอะเริ่มหุ่นดีหุ่นดีจนมีพิกซิกแพคนะครับและเมื่อก็คือ เมื่อคุณอยากก็คือสร้างตัวตนอยากทำเพจอยากทำเพจอยากอะไรแบบนี้อยากมีชื่อเสียงก็คือเป็นคนที่รู้จักในวงการออกกำลังกายครับเดี๋ยวผมจะดันคุณให้นะครับเพราะว่าผมสามารถดันคุณนะครับไปเพจฟุตบอลก็ได้ เพจหน้า Facebook ผมก็ได้ครับเพจออกกำลังกายก็ได้ครับผมก็สามารถสร้างตัวตนให้คุณได้ผมถามหน่อยครับถ้าคุณอยากสร้างตัวตนนะครับผมบอกเลยคุณโนเนมนะครับ คุณก็คือคุณจะหาคนรู้จักคุณนะ มันจะยากมันจะต้องใช้เวลาครับสู้ก็คือคุณผ่านผมแบบเนี้ยคุณฝึกกับผมมีรูปธรรมจริงๆแบบเนี้ย คือมันคุณยังแบบไม่ต้องไปเสียเวลาสร้างตัวตนคือก่อนที่ผมจะมาสร้างตัวตนได้นะผมสู้มา2 ปีนะครับ ซึ่งไม่มีใครมาจริงจังกับผมผมก็ยังสู้นะครับผมสู้จน ทุกวันนี้นะครับผ่านมา2 ปีผมก็มาเจอคนเอาจริงอย่างแอดมินหญิงนะครับเนี่ยครับก็คือมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากผมก็จะสู้ต่อไปนะครับแล้วก็ผมก็บอกแอดมินหญิงว่า ก็คือจากประสบการณ์นะครับ train เฉพาะคนที่เอาคลิปวิดีโอให้นะ train ส่วนตัวนะครับเพื่อที่จะให้เขาก็คือ ช่วยเป็นแรงผลักดันให้เรานะครับ และก็คือเขาก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจนะครับในการที่จะช่วยคนต่อไปครับอย่างน้อยมันก็ยังมีกำลังใจนะครับมีคนให้กำลังใจข้างๆเอ้ยเป็นผู้นำเหมือนกันนี่ว่ะเฮ้ยช่วยกันแชร์คลิป ของมึงของกูอะไรแบบนี้ก็คือช่วยกันนะครับก็คือคนเราทุกคนอ่ะคนเรานะครับจะประสบความสำเร็จได้แค่คนคนเดียวไม่มีทางครับมันจะต้องทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นทีมงานนะครับคุณไม่สามารถทำอะไรคนเดียวประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็ใครอยากสร้างตัวตนนะครับผมจะดันคุณ ให้เต็มที่ผมบอกเลยผมจะดันคุณให้มีชื่อเสียงให้ได้ครับ ก็แค่หุ่นดีมีซิกแพคอ่ะมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ